เฉพาะพื้นที่ภาคเหนือนะครับที่ประสบปัญหาฝุ่นควันจากไฟป่านะครับแต่ว่าไฟป่ายังเกิดขึ้นที่ภาคตะวันออกครับเกิดขึ้นที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับต่อเนื่องมานานกว่าสัปดาห์แล้วด้วยซ้ำไปครับเจ้าหน้าที่ต้องเร่งสกัดไม่ให้ลุกลามไปยังอำเภออื่นนะครับล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดตราดประกาศเขตพื้นที่ประสบไฟป่าแจ้งให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาและประสานขอโดรนในการช่วยดับไฟครับ เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดนำรถดับเพลิงฉีดน้ำสกัดไฟป่าที่กำลังลุกไหม้ไม่ให้ลุกลามเข้าไปในพื้นที่ภายในฐานกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธิน ห้าหนึ่งสาม บ้านมะม่วงตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่ซึ่งมีพื้นที่อยู่ติดกับแนวป่าและเป็นเส้นทางไปสู่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับโดยไฟไหม้ป่าในพื้นที่ตำบลนนทรีเกิดขึ้นต่อเนื่องมานานนับสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็ลุกลามไปยังพื้นที่ตำบลด่านชุมพลทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปกคลุมไปทั่วพื้นที่บริเวณแนวชายแดนชุมชนต่างๆก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและสิ่งแวดล้อมครับเจ้าหน้าที่เขาต้องบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังสถานการณ์และสกัดไฟป่าไม่ให้ลุกลามออกนอกพื้นที่ไปในเขตชุมชนครับแต่ว่าการทำงานต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเนื่องจากว่าพื้นที่นั้นยังคงมีระเบิดกระจายอยู่ รายงานคุณภาพอากาศจังหวัดตราดจากสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศที่โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลทับทิมสยามค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงกว่าเกณฑ์ครับล่าสุดเช้าวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้ประกาศให้พื้นที่หมู่ที่ หนึ่ง สอง ห้า ตำบลด่านชุมพลนะครับและหมู่ที่ สาม หมู่ที่ สี่ หมู่ที่ ห้า ตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่เป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัยเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอัคคีภัยหรือว่าไฟป่าแล้วครับมอบหมายให้เจ้าหน้าที่แจ้งเตือนประชาชนให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาและลงพื้นที่สำรวจประชาชนกลุ่มเปราะบางอย่างผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์และเด็กเล็กเพื่อที่จะช่วยเหลือเยียวยาหากได้รับผลกระทบก็ขอให้ย้ายมาอาศัยอยู่ที่ศูนย์ทับทิมสยามชั่วคราวไปก่อนครับนอกจากนี้ก็ยังขอสนับสนุนนำอากาศยานมาช่วยดับไฟป่าโดยเร็วรวมทั้งประเมินความเสียหายของป่าที่ถูกเผาไปแล้วตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนถึงปัจจุบันว่าได้รับความเสียหายจำนวนกี่ไร่และอัตราการเกิดไฟป่าเผาพื้นที่ป่าไปวันละกี่ไร่ครับ